ในส่วนของวันนี้นะคะ เป็นการพูดถึงผลิตภัณฑ์ในจุดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานแล้วดีต่อสุขภาพผิว ดีต่อสุขภาพหน้า รอยเหี่ยวย่น รอยแคมปัดแคมปิดของคุณ ที่มันย่นมันไม่ตึง เราจะมาทำให้มันตึงกระชับกันให้ได้ด้วยการที่ทานผลิตภัณฑ์นี้ค่ะทานแล้วมีความสบายใจนะคะ รูปแบบซองของผลิตภัณฑ์มีความง่ายต่อการรับประทานนะคะ เปิดฝากล่องง่ายนะฮะ ปิดฝากล่องง่ายนะคะ แต่ซื้อยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามีที่เดียวนะคะ และที่นี่เท่านั้นนะคะ กับดีเจธีราค่ะ ในส่วนของนะคะ ตัวยานะคะ มีความเป็นสีขาว สีขาวอะไร สีขาวผ้าดิบนะคะ เป็นสีขาวคาราเมล สีขาวคารามอย และนี่ส่วนของการทานยานี้แล้วนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ เพราะตัวยาเนี่ยผลิตจากเซลล์เมโตลิสของมดนะฮะผสมกับอ้อยกระท้อน ผสมกับกะหรี่ปั๊บ ผสมกับแคมในของเม็ดมะปรางนะเขาเรียกเม็ดในมะ ไม่ใช่แคมใน เม็ดในมะปรางผสมกันมีความเป็นธรรมชาติ ด้วยกฎของธรรมชาติก่อน ด้วยกฎของธรรมชาตินะคะก็จะทำให้ผิวของเรามีความตึง ไม่มีความย่อน ไม่มีความคล้อยนะฮะแต่ซื้อเนี่ยคล้อยตามกันได้ ในส่วนของนะคะคุณสมบัติที่ดีต่อผิวกระชับไปแล้วนะคะก็ยังทำให้หน้าเราแลดูสดใสนะคะบางคนบอกไม่ fresh เลยวันนี้หน่อยไม่หมองจังฮะ เธอฉันดูดีอ่ะนะนี่ก็เป็นตัวยาที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดี ถามว่าตัวยาชื่ออะไร ตัวยาซื้อได้ที่ไหน ตัวยาชื่อว่า ช็อกโกแลตโตโมโตแมว <laughs> ดูได้ชื่อช็อกโกแลตโตจริงๆนะฮะก็ซื้อได้นะคะ ซื้อได้สั่งได้ที่เบอร์ 0846928887 นะฮะซื้อเลยสั่งเลยพูดเลย แต่ถ้าโทรไม่ติดนะฮะจุดธูปดอกเดียวนึกถึง tiara teera tiara นะฮะก็จะได้รับประทานผลิตภัณฑ์นี้ฟรี